สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อนะคะกับสาวญ้อ คนตำบลบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมอีกแล้วนะคะ นานๆ มาพ้อกันทีนึงเนาะ ช่วงนี้หั้นไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปวิดีโอเลย วันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสนะคะ พาทุกคนมาขุดมันอ้อนเนาะ มันอ้อนนะคะ มันแซง มันเพิ่ม มันพร้าวนะคะ แล้วก็มีอีกมันหลายๆ ชนิดเลยนะคะ แต่ละหมู่บ้านก็เรียกไม่เหมือนกัน เรียกบ่คือกันจักหมู่บ้านค่ะ แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่จะเรียกแบบไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าบ้านข้อยนะคะ อันนี้ก็คือมันอ้อนนะคะ เป็นมันที่มีหนาม ค่อนข้างที่จะขุดยากพอสมควรเนาะค่ะเนาะ อุปสรรคก็คือหนาม ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะพบมันอ้อนนะคะ อยู่ตามแคมห้วย ตามฮ่อง ตามป่าตามเขานะคะ ไม่ค่อยมีเนาะแถวบ้านนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามแคมห้วยซะส่วนใหญ่ นี่เลยนะคะ หัวมันก็สิมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก่อนที่จะเห็นตัวหัวมันนะคะ มันอ้อนเนี่ยนะคะ ก็ต้องเจอหนามของมันอ้อนก่อนนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าแฮ่งพ้อมันหนามมันหลายส่ำใดนะคะ แสดงว่าใกล้หัวมันทุกทีแล้วเพิ่นว่าหั้น หัวมันอ้อนนะคะ ก็มีหลายขนาดหลายไซส์มากเลยนะทุกคน หัวเล็กหัวใหญ่ หัวกิโลหนึ่งก็มีนะคะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของห้วยหนองคลองบึงนั้นๆ ไงนะคะ ช่วงนี้ที่ข้อยมาขุดตามแคมห้วยนะคะ อันนี้เนาะก็มาขุดห้วยเดิมๆ ที่เคยขุดนะคะ เบิ่งได้เลยนะคะ นี่คือแคมห้วยเนาะ อุปสรรคก็คือมันเป็นสันเนาะที่เจ้าเนาะ พยายามได้ถ่ายคลิปให้ที่เจ้าเบิ่ง เบิ่งแหม่ เบิ่งแหม่ นี่ล่ะ นี่ล่ะ กว่าสิได้แต่ละคลิปก็จะแม่นยากลำบากดอก จักสิย้านเหยียบมันอ้อนก็พอปานหั้นดอก แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคจ้านะคะ พยายามถ่ายคลิปให้ทุกคนดูคือเก่า นี่แหละค่ะ คือวิถีชีวิตนะคะ ช่วงนี้นะคะ ของสาวญ้อไทบ้านค้อเด้อจ้า ที่ว่างจากการขายน้ำ ว่างจากการเปิดร้านแฟลตโฮมนี่แหละ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตตามวิถีชาวบ้านแบบนี้แหละเนาะจ้า หัวมันอ้อนนะคะ ช่วงนี้เนาะยังบ่ทันได้แก่นะคะ มีแต่หัวน้อย มันค่อนข้างที่สิอ่อนงามค่ะ สำหรับข้อย ข้อยบ่มักกินหัวใหญ่นะ ชอบกินมันหัวเล็กๆ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันอ่อน มันยังไม่แก่มากจังซี้หั้นนะ ได้หลายค่ะ วันนี้ได้เยอะมากนะทุกคนนะ แต่ไม่ได้ขาย ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า สำหรับคนที่ทักมาสอบถามที่อยากจะซื้อหั้นนะ พอดีทีมงานมีอยู่สี่คนเนาะ ลงมติกันว่าไม่ขายปีนี้นะ เพราะว่าขุดยากลำบากซะเหลือเกิน นี่แหละค่ะ หน้าตาของมันอ้อนนะคะ เวลาหัวข้างในมัน มันสิขาวๆ จั๊วะแบบนี้เลยค่ะ ขาวจั๊วะหน้าเจ๊ะขนาดใด ไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน หนามของมันอ้อนนะคะ เบิ่งได้เลยเนี่ย ขนาดข้อยนั่งอยู่เฉยๆ ที่นี่มันยังมาปักขาข้อยนะคะ คือมันปวดมากได๋ ถ้าผู้ใดถูกหนามมันอ้อนนะคะ โดนทิ่มโดนตำนะคะ ปวดอีหลี จะบอก ขนาดเสื้อเกิบบูทนี่มันยังทะลุ มันยังซอดเนาะ เลยนะ เตือนทุกคนเลยนะที่ชอบไปขุดมันแบบนี้นะคะ ระวัง ระวังหนามมันอ้อน วันนี้นะคะค่อนข้างที่จะได้หลายแล้วนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะได้เยอะแล้ว กะสิพอส่ำนี้ละจ้า พอดีหารสี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆ แล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ พากันแบกกระสอบมันเมือแบบนี้แหละจ้า